อ
อืมอืม
ผมบังคับช่างไว้
อ๋อ
และช่างก็ได้แล้ว แต่อันเนี้ยที่เอาให้ดูเนี่ยมันต้องเอาไปตัดหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่าหน้าตาไม่ติดหลายองค์อันเนี้ยแต่เอามาให้ดูเฉย
อ๋อ อ่าฮะฮะ
อย่างเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องเอาไปตัดหมดเพราะช่อมันขาดไม่เต็ม
อ่า
อย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยหน้าตาไม่ติดก็มีต้องเอาไปตัดหมดเลย
อ่า
อันนี้คือเอามาให้ดูเฉย
อ๋อ
ผมยังไม่เอาช่อสวยมาให้ดูเลยลูกพี่พูดไปแล้วด้วย
อ๋อ เออ
<laughs> แต่จริงๆมีเป็นช่อ
<laughs> เออ มีใช่ไหม
มีเป็นช่อแล้วผมวางแผนไว้ลึกซึ้งกว่านั้น
เหรอ อ๋อ
ถ้าเป็นมาจากมันตาจะรู้ว่า
อืม
ธรรมดาผมไม่ทำ
อืม
ผมเป็นมนุษย์ ต้องสุดเท่านั้น
อืม โอ
ถ้าไม่สุดอาจารย์แขกไม่ทำโดยทุกเรื่อง
้ อืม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 ฮะ
เนี่ยที่ผมพยายามที่ผมทำไมผมถึงชวนพี่รุชามาหล่อหลวงทวดแล้วทำให้เป็นช่อเนี่ย
อืมอืม อ่าฮะ
นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าผมจะมาอธิบายเรื่องช่อ
อืม อ่า
ให้ทุกคนเข้าใจว่า ช่อมันมีดีในตัวยังไงของมันโบราณ
ครับ อืม
มันมีดีในตัวยังไง
อ๋อว่าอาจารย์แขกถ้าเขาบอกว่าพอเป็นช่อเนี่ยผมก็มีเพิ่งได้มาเหมือนกันนะเป็นพระเป็นช่อเงี้ย เราจะแยก
สมบูรณ์ไหมล่ะช่อที่ได้มาเขาตัดไว้ยัง
ยังอยู่สมบูรณ์แต่ทีนี้ว่า
กี่องค์
ไม่รู้อะฮะอยู่ตรงเนี้ย
ไหนนะมาดูได้มาดูได้
นั่นนะฮะ นู่น
นี่เหรอ
อ่าฮะอันนี้เป็น เนี่ยพระยอดธงของหลวงพ่อคูณอันนี้นะพระอาจารย์สุริยันมอบให้ผมมา
หลวงพ่อคูณ
เนี่ยสมบูรณ์
นะยอดธงนะพระยอดธงปี 38นะหลวงพ่อคูณ
38
นะก็ทีนี้
อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีตาปากชัด
อ่า
พระไม่ทะลุอย่างเงี้ยดี
อ่า กำลัง
เนี่ยแต่ส่วนใหญ่เขาจะหล่อทรงนี้กันไง
อ่า
เขาจะหล่อทรงนี้แล้วพระน้อยๆ
อ่า
ไอ้อย่างเราหลังเต่าที่นี่โอ้โหยากแน่
เออ
ยากแน่เนี่ยได้หล่อเขาจะเทแบบนี้เพราะเขาจะพยายามเทห่างๆให้พระไม่เสีย
อันนี้ อันนี้แบบ อันนี้แบบหลวมๆไงใช่ไหม
ใช่เขาพยายามเทห่างๆให้พระไม่เสีย
แบบหลวมๆอันนี้9 องค์นะฮะเนี่ยแบบหลวมๆนะเนี่ย
อันนี้บูชาไปเถอะดี พระยอดธง
ทีนี้จะถามอาจารย์แขกว่า บางคนเขาไปเก็บนานๆแล้วเนี่ยแล้วมันขึ้นแล้วคือราคามันปรับขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะแยกองค์ได้ไหม
ราคา
เอาไปบูชาเพื่อเสริมดวงหรือเอาบูชาเพื่อเก็บไว้ขาย ถ้าบูชาเพื่อเก็บไว้ขายเก็บองค์
<laughs> อ๋อเหรอ เออ
พระมันก็มีอยู่แล้วลูกพี่กูก็เชียร์ให้ไปเก็บไว้ขายเรื่อยเลย
<laughs> ไม่ถามเผื่อเขา
อย่าลืมเอาอย่างนี้นะ
ถามเผื่อเขาในอนาคตว่าเขาเก็บไว้แล้วรู้สึกว่า
ผมรับประกันคนเก็บไว้ไม่มีใครขายหรอกเพราะชีวิตต้องดีขึ้นนี่คือเจตนาที่ทำ
อ๋อ อ่าฮะฮะ
แต่ถ้าถามว่า
อืม
เนี่ยถ้าเราไอ้เป็นช่อที่ผมจะทำเนี่ยผมตอกโค้ดตอกเลขไว้ที่ก้าน
อืม
ที่พระไม่มีเลขไม่มีโค้ดวันหน้าไปตัดขายเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็ไม่มาตรฐาน
โอ
จริงๆแล้ว
้
มันก็ขายไม่ได้ราคาเท่ากับพระแบบโน้น
อ่า
เพราะมันไม่ได้มาตรฐานจะบอกว่าตัดมาจากช่อเนี่ย
อ่า
ผมเอาความลับสวรรค์มาเปิดเผยแล้ว
อ่า
มันจะมีพุทธคุณได้คือมันต้องอยู่ทางช่อ
โอ้
วันหน้าพอมันไปตัดขายเนี่ยทุกคนไม่ต้องไปซื้อนะแสดงว่าพุทธคุณอยากดั้งเดิมในช่อ
อ่าอ่า
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ช่อก็เสีย
อ๋อ
พระก็หวังได้พุทธคุณจากการเป็นช่อก็ไม่มี
อืม อืม
เอามาแขวนเองได้ถ้าเกิดว่าหาพระแบบนี้ไม่ได้
อืม
อยากจะตัดมาเพื่อแขวนได้แต่ถ้าจะไปขายมีราคาสู้พระแบบนู้นไม่ได้
อืม อ่า
มาตรฐานไม่เท่าอันนู้น
มาตรฐานไม่เท่าเพราะว่า
ถ้าจะบอกว่าพระ อันนี้ผมสอนไว้เลยนะถ้าจะมาบอกว่าอันนี้เป็นพระที่มาจากช่ออันนู้นก็มาจากช่อต่างกันตรงไหน
อืม เออเหมือนกันแต่
อันนู้นมีเลขมีโค้ดกำกับ
เอออันนี้ไม่มีเพราะ
ใช่ส่วนแบบนี้
เออ
มันเป็นนิยาม
เออ
ของคนเล่นพระเพื่อทำให้พระมีราคาเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
อันนี้เป็นพระช่อนะเนี่ยตัดออกมาจากช่อเดือยยังอยู่เลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ในความเป็นจริงในเชิงไสยศาสตร์ไม่มีผลสู้แบบนู้นไม่ได้
คือพูดง่ายๆจะต้องให้เขาอยู่กับช่อของเขา
อยู่กับช่อเก็บไว้เถอะถ้าเก็บเป็นช่อเก็บเป็นช่อ
อืมอืม อืมเพราะว่าถ้าอยู่เป็นช่อปุ๊บมันมี
แล้วก็ สมมติเราเล่นพระ
อ่า
อันนี้สมมติว่าอันนี้นะสมมติถ้าเราเล่นพระนะ
อ่าฮะ
ถ้าช่อนี้
ครับ
เป็นหลังเตารีดปี05แท้
ครับ
วัดช้างให้แท้อยู่สมบูรณ์แบบนี้
ครับ อ่าฮะ
อยู่สมบูรณ์แบบนี้
ครับ
สมมติอันนี้มีอันนี้มีแค่24 22องค์
นะฮะ
24องค์
อ่า
องค์ละล้านสมมตินะปกติราคาองค์ละล้าน
อ่าฮะ อืม
อันนี้24ล้าน
อืมอืม
สมมตินะอันนี้24ล้านเพราะ 24องค์ละล้าน
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยู่เป็นช่อสมบูรณ์แบบนี้ถ้าปี
อืม
05อันเนี้ย50ล้านก็ไม่โดน
อืม
เพราะมันหายากโคตรโคตร
อ่าเออเพราะมันเป็นช่อ
ใช่แล้วยิ่งตอนเนี้ยไม่เคยมีใครมีแม้แต่องค์เดียวมีแต่ช่อเดียวเลย
อืม อ่า
ไม่เคยมีในมือใครแม้แต่ช่อเดียว
อ่า
ตอนนี้นะถ้ามีหลังเตารีดปี05มาเป็นช่อนะ
อืม
ผมว่า50ล้านคนแย่งกันซื้อเลย
อืม
เนี่ย
อื
ผมก็จะบอกก็เหมือนกัน
ม ครับ
วันหน้าเนี่ย
อืม
มันมีแค่อย่างละ16องค์ผมทำไว้แค่เนื้อละ16องค์
ครับ
เนื้อละ16ช่อ
อืม
อันนี้หายากกว่านู้น100เท่าเพราะอันนั้นพันอันนี้10
อืม เออ เออใช่
มันหายากกว่า
เออ เออ
หายากกว่าเยอะแล้วจะไปตัดทำไม
อืม เออ
ส่วนไอ้คนไอ้อย่างพวกเราเนี่ย
อืม
ที่ผมมาทำพระกับ Kampeenews เนี่ย
อืม
ผมกำลังจะสอนให้คุณเก็บพระแบบมีปัญญา
อืม อืม
เก็บพระแบบมีปัญญา
ครับ
ในระหว่างที่คุณจะเอาพระช่อไปตัดคุณเช่าแบบนู้นดีกว่า
อืม
ไม่มีผลหรอกคุณเก็บอย่างนู้นเลย
อื
ขายง่ายกว่า
ม ครับอืม
ขายง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดคุณจะขายเป็นช่อเนี่ย
อืม อืม
ขายเป็นช่อเนี่ยผมว่าวันหน้าเป็นช่อมีราคามากกว่าแบบนู้นเยอะ
อืม
เพราะอันนี้มี16อันนู้นมีพัน
ครับอืมนะฮะ
อันนี้คือเจตนาที่มาเผยแพร่
ครับ
แล้วก็กำลังอยากจะมาสอนว่าการที่มีพระเป็นช่อนะมันมีเคล็ดของมัน
อืม ครับ ครับ
มันมีเคล็ดในการทำของมันมันมีเคล็ดความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ
ครับ
มันมีความหมายแบบนี้แล้วมีไว้ดียังไงอะไรเงี้ย
อืม
ก็มาบอกให้ฟัง ก็คือจะมาสอนแหละพยายามจะมาสอนให้ทุกคนเล่นพระเป็น
อืม ครับ ครับอืมฮะ
เนี่ยคือเหตุที่มา
เอออันนี้เราได้ความรู้เรื่องของช่อด้วยนะ
พระช่อแต่คราวนี้
นะพระช่อด้วยนะ อ่า
เอาไหนๆบอกไปแล้วบอกไปเลยมันมีอย่างละ16ช่อ
อ่า
ก็คือมันมีเนื้อชินเนี่ย16ช่อ
อ่า
เนื้อเงินยวง16ช่อมีเนื้อไม่กสิทธิ์16ช่อ
ครับ ครับ
มีหลังเตารีดเล็ก16ช่อบัตรหลังเตารีดเล็กมี2เนื้อ
อืม อืม
ก็คือมีเนื้อนวะ16ช่อมีเนื้อพิงโก16ช่อ
อืม
ก็คือมีเนื้อละ16ช่อ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจเนี่ยจะให้บูชา
อืม
พูดไปเลย
ครับ
ผมไหนๆขายแล้วบอกไปเลยก็ได้
อืม
ตั้งใจจะให้บูชาเนี่ยช่อละ 35,000 บาท
อืม
อันนี้24องค์เท่ากับ 24,000 ถ้าเนื้อพระนะ
อืม
เท่ากับ 24,000 อันนี้มีกี่องค์ช่อนี้28องค์
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้มี28องค์เท่ากับ 28,000
ใบอยู่ที่บก
อันนี้ก็เท่ากัน
อืม อืม
อันนี้แต่นี่มี32องค์
ใช่ค่ะ
อืม
ช่อนี้มี32องค์เท่ากับ 32,000เนี่ยนี่คือราคาพระปกตินับเป็นช่อ
อืม อืม
แต่เดี๋ยวก่อนด้วยการที่มันมีน้อยเนี่ย ผมกำลังจะทำผมทำแล้วไม่ใช่กำลังจะทำแต่ยังไม่ได้มาบอกให้ดูลูกพี่กูพูดไปก่อนไง
อืม
ก็คือ ผมอะทำผ้ายันพัดโบกหลวงปู่ทวดซึ่งไม่เคยมีใครทำเลยนะ
<laughs> เออ อืม อืม นะฮะ
เป็นผ้ายันพัดโบกหลวงปู่ทวด
อ่าฮะ
ก็คือมีเอาไว้เนี่ยปัดเรื่องร้ายเรียกเรื่องดีห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามได้หมด
อืม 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 อืม
ผมทำเอาไว้
อืม
ทั้งหมดผมทำไว้250ผืน
ครับ
250ผืนช่อเนี่ยมันจะมีทั้งหมด80ช่อ
อืม
มันก็จะมาเป็นช่อของมันจะเป็นผืนของที่มากับช่อเนี่ยจะทำพิเศษต่างหาก80ผืน
อืม
แล้วก็จะอยู่ในเลิกของการนำเลิกทั้งหมด
อืม
ที่ผมจะไปตามเสกตามรอยผมตามวิชาผมเนี่ย
อืม อืมอืม
ก็คือเช่าพระ1ช่อ
ครับ
จะได้พระยานทูป
อืม อืม
35,000 มีอย่างละ16ช่อ
อืม
แพ็กกี้จด
อืม
นั่นแหละ
อืม
ตะกรุดอะไรนะคะอาจารย์
แต่ ตะกรุดปักกระถางธูปเป็นวิชาของอาจารย์ทิมวัชชังให้
อืม
ไปปักไว้ในกระถางธูปถ้าเราปักไว้ในกระถางธูปเนี่ย
อืม
เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอวยพร ในบ้านเราก็คือถ้ามีเทวดาบินผ่าน
อืม
จะต้องมาอวยพรบ้านเรามีใครบินผ่านก็ต้องมาอวยพรบ้านเรา
อืม
ในโลกวิญญาณนะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาอวยพรบ้านเรา
อืม
ตั้งแต่หมดอาจารย์ทิมวัดช้างให้ไปไม่เคยมีใครทำตะกรุดนี้
อืมอืม
แต่ถามว่าอาจารย์แขกรู้ได้ไงผมเรียนมาจากอาจารย์ผมอีกทีซึ่งไม่ใช่พ่อท่านเขียวนะเป็นฆราวาส
ครับ
ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทิมที่เรียนทำตะกรุดนี้มา
อืม
ตัวแกเองแกก็ไม่ทำแต่แกมีตะกรุดของอาจารย์ทิม
ครับ อืมมาแล้วรุ่นนี้จริงๆเนี่ยนะฮะมีคนถามเข้ามาเรื่องกำหนดการ
ผมจะเอาสมโภชสุดท้ายรุ่นนี้จะสมโภชสุดท้ายในวันที่9สิงหา
ครับ อืม
ซึ่งเป็นวันไหว้ครูผม
อืม
แล้วก็ผมมีพุทธาภิเษกพระ
อืม
ผมก็จะเอาพระชุดนี้พุทธาภิเษกสมโภชสุดท้ายที่วันที่9สิงหาแล้วก็หลังจากนั้น2วันก็ส่งพระได้เลย
ครับ อ๋อ นั้นก็วันที่9สิงหาที่ถามมานะครับถามมาก่อนหน้านั้นเนี่ยกำหนดเรียบร้อยแล้วก็คือวันที่9สิงหา
ใช่
นะฮะ
แล้วสมโภชครั้งสุดท้ายก็หลังจากนั้นสัก2
นี่
วันเตรียมงานก่อนแล้วก็ส่งพระได้เลย
เออ เออนะฮะก็เดือนสิงหานะครับนะตามนั้นนะครับนะส่วนในเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาให้รายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง
คือ แต่
อืม
คนที่บูชาเป็นช่อนะ
ครับ
ให้ดีอ่ะ เอานามสกุลหรือชื่อนามสกุลมาด้วย
อืม
เพราะว่ามันผมจะทำตะกรุดผูกเอาไว้หนุนดวง
อืม อืม
ก็คือได้ช่อไปเนี่ยก็จะมีตะกรุดประจำตัวเนี่ย
อืม
ประจำตระกูลเนี่ยผูกเพื่อหนุนดวง
อืม
เวลาบูชาเนี่ยเหมือนกับจะส่งเสริมให้ตระกูลเราหรือตัวเราเนี่ยถ้าเราลงตระกูลก็
อืม
จะคนทั้งตระกูล
อืม
แต่ถ้าเราลงดวงเราโดยตรงหรือธุรกิจเราโดยตรงมันก็จะส่งหนุนดวงธุรกิจเราให้เจริญงอกงามได้ อันนี้เป็นเคล็ดวิชาผมเลย
อืม อืม นะ
ถามค่ะ
ถามว่า
แต่ว่าชุด35,000นี่จะได้ทั้งหมดสี่อย่างใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ก็คือมันจะมีพระหนึ่งองค์
ผ้าหนึ่งช่อ
แล้วก็ตะกรุดกระถางธูปหนึ่งดอก
หนึ่งดอกค่ะ
แล้วก็มีตะกรุดผูกดวงแต่อันนี้ต้องลงดวงใครดวงมันนะ ถ้าวันหน้าเนี่ยถ้าวันหน้ามีคนเช่าเนี่ยก็จะไม่ ตะกรุดนี่จะไม่มี
ต้องถอดออก
ต้องเอาออกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันจะไม่มีตะกรุด
อ๋อ
คือถ้า
มัน มันจะหาย
ไม่มีเดี๋ยวมันลงไม่ได้ไม่มีชื่อแล้วตะกรุดจะไปลงไง
ใช่ลงไม่
อ่า
มันจะลงไม่ได้เพราะฉะนั้น
ได้
อ่า
อันนี้
เป็กกี้มันได้แค่3อย่าง
ทำให้แค่คน
อืม
ที่จอง
ที่จอง
จองใช่
อืมอืม
อืม
จะได้เฉพาะคนที่จอง
อ่า
ถ้าหลังจากนั้นก็คือไม่ได้
ไม่มีเพราะว่ามันจะต้องลงไง
อ่า
มันต้อง
อ่า
เพราะว่าเวลาไปเสกเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือเวลาไปเสกเนี่ยมันจะต้อง
ลง
เอาไปอธิษฐานจิตที่หน้าลูกแก้วหลวงปู่ทวดให้
อืม
อืม
มันเป็นแก้วสารพัดนึกที่วัดพระโคะด้วยนะเนี่ย
อืม
อืม
เราไม่ทำย้อนหลังให้อุ๊ยเปิดเผยความลับ
แน่เห็นไหมความลับสวรรค์อีกแล้ว
ไม่เออว่ะ
เออ
<laughs> ผมไม่ได้เกี่ยวนะ
เออ มันมีพิธีเยอะมากมายเลยเออว่ะ
เออเออ
เป็กกี้ก็ถามนี่ว่า
เออ
มันแหละมันก็เลยบอกว่าตะกรุดอ่ะมันทำไม่ได้ด้วยเหตุนั่นแหละเพราะว่ามันจะต้องไปเรียกทีละคนไงต้องบอกฝากด้วยกับหลวงปู่ทวดทีละคนทีละ
อืม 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 อืม
ทำเคส by
คน
อืม
เคสโอเค
ครับอืมฮะฮะฮะเออนี่ก็ตามนี้
นั่นแหละ แหม
กลัวหลุดกลัวหลุด
ทันทีเลย เออ
แกกลัวหลุดบกกลัวหลุด
นั่นแหละ
เออเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากนะ
ใช่แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือที่
ใช่